สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ วันนี้ส พาโชคก็มาที่วัดพระแท่นครับ วัดพระแท่นบ้านแดงเนี่ยครับ อำเภอพิบูลรักษ์ครับ วัดหลวงพ่อพิบูลครับมื้อนี้เป็นวันปีใหม่ของไทยโบราณครับ เขามากราบ ขอพรบารมีจากปู่พิบูลครับปู่ผู้ที่ก่อตั้งอำเภอพิบูลรักษ์ ปู่ผู้ที่ก่อตั้งบ้านแดงครับ มากราบคารวะปู่เพิ่นให้ขอ พรบารมีไปฝาก FC ผู้สู้ผู้สู้คนนะครับเด้อให้ลำลำรวยๆเฮงๆนะครับสำหรับงวดนี้ครับ ขอให้ปู่จงปกปักรักษาให้พี่น้องเฮา ทุกผู้ทุกคนครับให้มีแต่คำว่า โชคดีครับ รวยๆเฮงๆครับคำว่าจนก็อย่าให้มีสำหรับ FC ทุกคนครับ ตอนนี้ส พาโชคกาสิพาไปคุยกับ คุณนายที่เพิ่นขายของครับ ที่เพิ่นได้ตัวเลขจากปู่ฤาษีมาครับ ปู่ฤาษีหน้าไล่มาแล้วครับเดี๋ยวไปคุยกับเราครับพี่น้องครับตามส พาโชคมาครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมเมื่อนี้ส พาโชคก็มาที่วัดพระแท่นครับ มากราบ นมัสการ รูปเหมือนหลวงปู่พิบูลครับ ผู้ก่อตั้งบ้านแดงผู้ก่อตั้งวัดพระแท่นครับ ตามปกติช่วงปีใหม่วันสงกรานต์พี่น้องชาวบ้านแดงเรื่องเพื่อพิบูลรักนี่ สีมากราบมาไหว้มาสงน้ำครับ แต่ว่า เนื่องด้วยเหตุการณ์บ่ปกติก็เลยพี่น้องกับเลยบ่ใครได้มาครับ ว่าสภาพอากาศที่บ่ปกติครับ อันนี้กุฏินี่สร้างมา ตั้งแต่สมัยหลวงปู่พิบูลครับ สมัยก่อน กุฏิหลังนี่ หลังคาสิเป็นไม้ครับ เป็นแป้นครับ มุ้งแป้นครับ เผอิญปีนั่นเกิดฝนตกหนักแล้วครับ หลังคาที่มันเป็นแป้นมันก็ผุพังครับ อันนี้เพิ่นก็เลยเปลี่ยนหลังคาใหม่ครับพี่น้องครับ อันนี้ไม้นี่ แต่ก่อนศาลาหลังนี่สิบ่มีตะปูแม้แต่ดอกเดียวครับศาลาหลังนี่ มีแต่สลักมีแต่ไม้ครับ อันนี้ต้นเสาซุ่มนี่กับต้นเสาเก่าครับ พี่น้องครับ ตั้งแต่โบราณแล้วครับ ต้นเสาซุ่มนี่ครับ กับวิธีการก่อสร้างก็นี่แหละเบื้องแป้นครับ แป้นพื้นครับ สมัยแป้นพื้นนี่เลื่อยตั้งแต่สมัยโบราณครับมีแต่ไม้จิกล้วนๆครับ อายุคือ400 กว่าปีโดยประมาณครับ100 กว่าปี เสาซุ่มนี่ใส่คนลากครับ สมัยก่อนบ่มี เครื่องใหม่เครื่องมือที่ทันสมัยครับ มาขางนี่ก็คือรูป เหมือนหลวงปู่โชติครับหลวงปู่โชติคือหลวง อันนี้เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่พิบูลครับ ลูกศิษย์ คนแรกก็ว่าได้ครับมีปู่โชติปู่คุ้มคือสมัยนั้นครับ นี่หลวงปู่โชติครับ ปู่โชตินี่สพระโชคกับท่านในท่านเห็นเพิ่นอยู่ครับได้อยู่น้ำเพิ่นอยู่ครับปู่โชติแต่ปู่พิบูลในบ่ท่านครับเพิ่นมรณภาพไปก่อนครับ เนื่องในวาระโอกาสปีใหม่นี่ครับ ปีใหม่ไทยสพระโชคก็เลยเขามากราบคารวะปู่ ครับก็เขามานมัสการปู่เฮ้าเนี่ยแหละครับ ปู่พิบูลและปู่โชติครับ ผู้ก่อตั้งบ้านแดงผู้ก่อตั้ง วัดพระแท่นบ้านแดงครับคือหลวงปู่พิบูลนี่นะครับ ศาลาหลังนี้สร้างตั้งแต่สมัยหลวงปู่พิบูลครับพี่น้อง สร้างตั้งแต่สมัยหลวงปู่พิบูลก็ยังคงเหลือไว้หลังเดียวนี่แหละครับทุกมื้อนี้ ยังคงเอาไว้เหลืออยู่หลังเดียว แต่ว่าก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาเนาะครับเนาะ แต่ก่อนหลังคาเป็นมุ้งแป้น แต่ว่าแป้นซุ้มนี่ ฝาผนังซุ้มนี่ก็สมัยเก่าอยู่ครับฝาผนังรุ่นเก่าซุ้มนี่ครับตั้งแต่สมัยก่อนคนละก็เกิดความผุพัง ไปตามกาลเวลานะครับนี่ก็ได้
มันคนละแสนอยู่แล้วแล้วมาเว้นงวดที่สามไม่ถูกงวดนี้งวดที่สี่ ท่านเขียนตัวเดียว
ฤาษีอะไรชื่อเพิ่น
ไม่รู้จักเพื่อนเลยคอนสารนี่แหละทางหนองลำพูนะ
เพิ่นมาไหว้ปู่พิบูลนี่แม่นบ่
มันมาขอ
ตายอดเราก็อยู่วัด
มาวันไหน
ก็2 วันอะไรกันมา
2 วันผ่าน
2 วันผ่าน
ชื่อฤาษีอะไร
เขียนมันก็ไม่รู้จักเขียนไว้ตรงนี้ตรงโต๊ะ
เขียนแต่เลขบ่ไว้
เขียนไว้ตัว
ใส่ละเพิ่นเขียนไว้ใส่ละ
ฟองขาวเปิดดูเลยเขียนดูเลยฟองขาวเขามันดูนะฟองขาวทับอยู่ไปดูตรงไหน
ฟองขาวๆตรงไหนเนาะ
เนี่ยฟองขาวตั้งเทเลเห็นนั่นน่ะฟอง
โอ้ย
นะ
โอ้ฤาษีที่เขียนไว้ช่างยอด
ครับ
โอ้ทำไมฤาษีถึงมาเขียนไว้ตรงนี้ครับ
ก็ไม่รู้เขาก็ให้เนาะแต่หลังก็จะมาให้มาเพราะนี่ไม่ให้ทำแบบนี้ไง
96
ใช่เขาเข้าใจบางคนนึกว่ามันแหล่งสาธารณะมันก็มาแม่น ตะกี้มาชุดหนึ่งพ่อก็อธิบายเข้าไปแล้วเขาเข้าใจแล้ว ดีงานลงนี้ได้รู้ไงไม่ต้องมาอีกไง ผมรู้เราผมเราเขียนตัวเดียว
96ตัวเดียวเลย
96ตัวเดียว
เขียวจึงครึ่งนี่แหละ
โอ้เขียวจึงครึ่งเลยหรือแดงจึงครึ่ง
คือบ่แดงจึงครึ่ง
บ่เขียวจึงครึ่ง
เขียวจึงครึ่ง
รับประทาน
เอาได้แล้ว
คุณไปถามคุณนายคุณนายคนอยู่นี่ขออนุญาตคุณนายมาบอกสุฟังหน่อย บ่อยฟังนะคุณนายคนสวยครับ
บ่ค่ะ
ออกกล้องจักหน้อยได้ไหมยัง
บ่อยากออกกล้อง แต่นี่เด้อมึงเอานี่เด้อว่าซั่น
โอ้เพิ่นเลยมาเขียนไว้ให้นี่
เพิ่นบอกกับเจ้าบอกว่า นี่เอาโรเดอร์ว่า
โอ้ยก็เคาะหัวกันแน่นกันไปแล้วเนาะเพิ่นเราเอาเป็นลูกศิษย์เลย
โอ้
โอ้
เราอยู่เพิ่นมาทุกงวดทุกงวดน่ะเพิ่นมาให้เลข
แต่ว่าเขียนตัวเลขไว้ให้ แอดมินพาไปเบิ่งน้ำกัน
คน
อืม
นะคะว่าเพิ่น
ก็ถือนำทุกงวด
อันฤาษีเพิ่นมาแต่ไสวะครับ
เพิ่นจังว่าตั้งสังคมเพิ่น
เพิ่นมาเอาสู่งวด
ที่
โอ้
ถือสู่งวดว่าซั่นท่านผู้ชม
ว่าเพิ่นอยู่ถ้ำเพิ่นนั่งไอ้สมาธิอยู่ถ้ำ
โอ
เพิ่น้ว่าเพิ่นไอ้
96ว่าซั่น96 96
นั่งสมาธิได้แล้วเพราะว่าปู่ผมยาวนี่สิอั่น ไปส่งจิตให้เรามา
อืม
เราออกมาแล้วก็มาบอกคนนี้นำวัดนี่ก็ได้ทุกคนถือทุกคน
งวดก่อน
มันก่อนก็ออกงวดก่อนก่อนก็ออก
เพิ่นสิบอกงวดแล้วจักโตค่ะ
สามโตก็บอกสองโตก็บอก
งวดนี้เพิ่นบอกจักโตค่ะงวดนี้
แล้ว
เพิ่นบอกสามโตแต่เพิ่นเขียนไว้ให้สองโต
อืม
อ๋อเพิ่นเขียนมาให้สองตัว
ที่ถูกอยู่พุ่นน่ะมันสิ069
โอ้เป็น 069
โอ้อยู่หุ่น 069
ของอยู่หอกุฏไอ้ปู่ผมยาวที่เพิ่นไปจุดธูป
อยู่หอปูผมยาว
หอปู่ผมยาวแล้วเพิ่นลบเลขศูนย์ดอกเพิ่นให้เขียนไปแต่69ให้
ครับ ครับเพิ่นบ่ลบที่เลขศูนย์เพิ่นวงกลม
เพิ่นวงกลมไว้ไหม
วงกลมไว้
ว่า
ครับก็เลยเป็น069คือเก่านั่นล่ะ
069
แต่ว่านั่นล่ะตัวทูปของเพิ่นก็อยู่นั่นล่ะเพิ่
069 คือเก่า
ครับ
นฟ้าวบอกว่ามึงมาถ่ายรูปเอาเดี๋ยวนี้ก่อนกูสิทำลายว่าซั่น
อ๋อเพิ่นเฝ้า
ครับ
เพิ่นบอกกับเจ้าบอกว่า
คัน
มึงมาเอาเดี๋ยวนี้มัน
แม่น แม่นเพิ่นให้ยามใดก็บ่ซื้อจักเทื่อนะ
แสดง
เพิ่นสิให้จังซี่ซุงวดบ่ค่ะ
ฮอดเวลาเพิ่นก็สิมาเองมาจับกับกลุ่มทีมพวกไอ้บรรดาลูกศิษย์เพิ่นก็สิแตกเป็นหมู่เป็นหมู่มาเลยเพิ่นมาแบบบ่มีผู้ใดรู้ดอก
มางวดละเที่ย
มาหมดแล้วเทื่อ
เอาปูเฮาบ่ให้เขาเจ้าบ่ให้เขาเจ้ามาขออนุญาตก่อน
มาเพิ่นก็เข้าไปนั่งหม้องบูชาเหรียญ
โอ
แล้วเพิ่นก็ไปคุยไปเว้าเฮาก็ไปเว้าสู่ผู้ใหญ่เพิ่นฟังเพิ่นก็นอนเบิ่งอยู่ในห้องอยู่
้ โอ้ครับ
เพิ่นก็มาแล้วเพิ่นเที่ยวแรกมาเพิ่นก็มาให้เลขถือเที่ยวสองก็ไม่ถือเพิ่นก็เลยปล่อยเพิ่นบ่ได้มานั่งสมาธิคือจังซุมนี้
โอ้ครับ
อืม
ซุมนี้มาไปนี่โตขึ้นมาว่ามานั่งสมาธิว่าปู่เขาร่างท่านจังซี่ยังว่าเราไปเรียกตำรวจเมื่อกี้เนี่ยให้ผู้ใหญ่บ้านบัตรมาให้ไปเอิ้นตำรวจมา
อืม โอ้
กูบ่มักให้วัดมาเป็นคนแบบนี้มาอยู่วัดกูว่าซั่น
อืม
แล้วบอกว่าสิมาเฮ็ดบ้าเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่นับถือบ่ได้จังซี่ว่าซั่นเลยว่าเราให้ผู้ใหญ่บ้านมาไล่
อืม โอ้ครับ
แต่ผู้ใหญ่บ้านนำบ่ทันกับเจ้าดอก
อืม
ครับ
ไว้เท่านี้ล่ะ
ครับ
แต่ผู้
ครับ
ขอบคุณครับ
ที่เขียนให้แม่นี่เป็นปู่
เป็นปู่ฤาษีผมยาวมาจากทั้งสังฆอง
ฤาษี เพิ่นสิมางวดละเที่ยแม่นบ่แม่
หมดละเที่ยสองเที่ยผู้จำนี่โทรหาเราดู
โอ้
ผู้จำน่ะ
ครับ
โทรหามื้อละ20เที่ย
อืม
อ๋อ
เพราะว่าผู้จำเราก็มักเลขด้วยกันเนาะ
ครับ
แต่ว่ามายามใดก็เข้าทุกเที่ยแม่นบ่แม่
เข้าทุกเที่ยไอ้ที่ว่า22น่ะเราให้20แล้วทั้งใจก็23มันบ่มันก็คือมันก็ตัดมาเล่นด้วยกันสองตัวก็คือได้เนาะปู่อยู่หั่นมันก็ว่าคันคนเล่นเป็นมันก็ถือว่าซั่น
ค่ะ
ครับ
มองหันเพิ่นมาเด้ เลขบ่เข้าปานใดว่าซั่นเป็นยำปู่จำเราปล่อยโพดว่าซั่นมันก็เลยนี่ว่าซั่นแล้วว่า
อืม
อืม
อันนี้แหละ
ครับ
เจ้าของเพิ่นก็ให้ตลอดแต่ก็บ่ซื้อมันซื้อบ่เป็นเนาะ
แต่ว่างวดนี้ฟังจากปากแม่เนาะค่ะ
วันนี้สิซื้อบ่ล่ะครับคุณนายครับ
ไปหาลอตเตอรี่บ่มีมันหมดแล้วแม่
ว่าลอตเตอรี่บ่มี
ได้ซื้อ
เพิ่นเขียนไว้ค่ะแม่ตัวใดก็ค่ะมั้งค่ะ
เพิ่นเขียนให้69
069
หก
แม่นตัวที่เพิ่นจุดธูปอยู่ในหอปู่ผมยาวน่ะมันเป็นไอ้ธูปน่ะเพิ่นจุดมันสิเป็น069
069ที่อยู่หม่องหอปูผมยาวครับ
แล้วก็ตัวที่เพิ่นเขียนให้อีก มันสิมี169
อ๋อลงท้ายกับตัวเดียวกัน
169 069
9ตัวเดียวกัน ตอนนั้นเราก็เลยว่ามึงก็บ่ต้องเอาดอกศูนย์ปัดมันทิ่มเอาหนึ่งแทนว่าซั่น
อืม
มึงอย่าง
แม่
อืม
โง่อะไรอีห่าว่าซั่น
โอ
อ๋อค้รับ
ป่านนั้นล่ะติ
เพิ่นก็บอกคักที่เรื่องนี้แม่เนาะ
แล้วก็มาเคาะแล้วเคาะอีกมึงยังโง่กูให้ยามใดมึงบ่ซื้อว่าซั่น
อืม
อืม
อ้า
069 169ที่เพิ่นได้ตัดศูนย์ออก
บัดงวดนี้แม่คิดว่าสิซื้อบ่บัดนี้เอ้าเพิ่นให้คักปานนี้
ไปเบิ่งในลอตเตอรี่มันบ่มีก็เลยบ่ได้
เหลือ 69
อืม
สนใจ
<laughs>
เพิ่นก็ให้จังซี่ตลอด
ครับเราเสียวรางวัลใหญ่เนาะ
ทุกเทื่อทุกเทื่อเฮาก็คือ แบบบ่มักเลขปานใดจังซี่นะ
อืม
คันหาพ่อก็เอาหาพ่อก็บ่นำจังซี่นะก็เลยปล่อย
อืม
ปู่ฤษีมาให้ฮอด
ปู่ฤาษีเราเป็นผมยาว
แสดง
ผู้น้อยๆผอมๆ
โอ้
ลูกจังได๋จังสิมีบารมีได้เห็นเพิ่นเนาะ
ไปแล้ว
อืม
คือว่าได้ฟังแต่แม่เราเว้า
โอ้เพิ่นมาเฮาก็บ่รู้แหม
มาบ่รู้โตเพิ่นสิมา
อืม
แม่น
ยามใดเพิ่นบ่นัดหมายเพิ่นมาเองเลย
บ่เพิ่นอยากมาเพิ่นอยากขับรถมาเองเลย
ปกติแล้วเขาสิมาวันที่เท่าใดก่อนเลขออก
เพิ่นบ่นี่เพิ่นมาวันที่เท่าใดเนาะเพิ่นมาเพิ่น <laughs> จำบ่ได้ ประมาณอาทิตย์หนึงนี่แหละเพิ่นมา
โอ้เพิ่นมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะ
แม่น
ครับ
ส่วนมากเลขออกอาทิตย์หนึงเพิ่นสิมาแม่นบ่แม่
แม่นเพิ่นสิมาก่อน อาทิตย์หนึงบางเทื่อมันก็มาสองมื้อสามมื้อเลขออกจังซี่นะ
ครับ
เพิ่น แต่กัน ก็จักว่าจังได
ถ้าว่าเลขเพิ่นมันก็น้อยหางอยู่เด้เนาะแม่เนาะ
อืม
ลูกเลขเพิ่นแจกแค่ละสองตัวนึง
ให้สองตัวหนึงขนาดหลักร้อยเพิ่นก็ว่าศูนย์เอาออกให้เหลือแต่หนึ่งแม่นบ่
สองตัวสามตัวแค่นั้น ค่ะ
เพิ่นก็ย้ำซ้ำนี้
ศูนย์นี่มันสิบ่มีค่าดอกปัดทิ่มเลยรถอันเอาหนึ่งมาแทน
เอาหนึ่งมาแทน
อันที่กูเขียนไว้ให้น่ะเพิ่นสิเขียนไว้ให้ก่อนแล้ว169แม่นบ่
อืม
จ้า
โอ้ 169
วันนี้เพิ่นไปจุดธูปอยู่หอปู่ผมยาวมันออก
จ้า
โอ
069มึงมาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้ก็ก่อนกูสิทำลายว่าซั่นเจ้าของเลยฟ้าวแล่นไปก็เลยเอา
้
ไอ้โทรศัพท์ถ่ายไว้ ตอนนี้เราก็เลยทำลายทิ่ม ก่อนคน
แล้ว แล้ว
สิมานี่
เลยมาเขียนไว้นี่ประมาณ
วันนี้เพิ่นเขียนมาเขียนไว้นี่แล้วเพิ่นก็มาเจิมมันเขียนเจิมโตอันนี้ให้เฮ่งๆให้
อ๋อ
อยู่บนกระดาน
อืม
โอ้
ป้าย
เตรียมกระดานป้าย
เพิ่นเป็นผู้เขียนเองแม่นบ่ตัวนี้
อ๋อไปเบิ่งไปเบิ่ง
เราเขียนเอง
โอ้จ้าจ้า
ไปเบิ่งตัวเลขบาดนี้พี่น้อง
อันนี้เบาเลี้ยงฤาษีมาเขียนเลขให้แม่นบ่ค่ะ
ครับ
อืม
แม่นแม่น
คุณนายเพิ่น
เราเขียน
เว้าเรื่องฤาษี
จ้าซื้อแล้ว
ด้วยตัวเองเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่
อืม
96ค่ะ 96
นี่สิพาไปเบิ่ง
แต่ว่าอัน
ว่าฤาษีเพิ่นเขียนเลขไว้ให้บ่
สร้างเถ่าแล้วว่าฤาษีหน้าไร่ว่าซั่น
จังสิแม่นล่ะเพราะว่าเฒ่านี่ได้
โอ้ฤาษีหน้าไร่ติ
ค่ะฤาษีหน้าไร่ว่าซั่น
เพิ่นมาจากทางสังค้
เอานี่แนวทาง
นั่นเด้ซื้อเหล้านั่นเด้ซื้อเหล้า
อมติ
ที่คุณนาย
เราเขียนให้96
ขออีกนะครับ
ที่จริงเราได้
ปู่ฤาษีหน้าไร่ครับพี่น้องครับ
960 แม่นบ่
โอ้เพิ่นก็ยังหนุ่มอยู่ครับ
096
069 069
096 จ้า บัดนี้
069ว่าทันทีที่จุดธูปได้069
โอ้069 บัดนี้แล้วมาเขียนให้เป็น96เนาะ
ครับ ครับ
แล้วมาเขียนสองตัวให้เป็นอัน 6996ล่ะ
อืม จ้ะ
6996มันจุดธูปได้ 069เด้อปู่ฤาษีเนี่ยครับ
แล้วก็เลยว่าไอ้ ศูนย์บ่มีครับปัดออกเอาหนึ่งใส่ว่าซั่นบ่
1เป็น 169
เป็น 1 169 196นี่แหละเนาะ
นี่แหละครับลายเส้นเพิ่นมาเจิมป้ายครับ
นี่ลายเส้นเพิ่น นี่ลายเส้นสวย
196 ค่ะ196บาทมาเขียนให้
นี่ลายเส้นของปู่ฤาษีนาไลครับปู่ฤาษีนาไลครับ
เขียนแต่ 96 แต่ว่าไปจุดธูปที่เราไปจุดธูปขอนั่นก็คือได้ 096
เทวังหนึ่งละครับ
ปู่ฤาษีหน้าไร่เนาะค่ะ
เราบอกว่า เอาศูนย์
ครับ
ปู่ฤาษีหน้าไร่ค่ะท่านผู้ชม
ออกศูนย์บ่มีค่าเอาหนึ่งถูกใจตรงใจจังค่อยเอาเด้อพี่น้องว่าชอบกับพลาดได้นะคะ
บาดมาเขียนให้เป็น 76 ตัวเดียว
หางเดียวครับพี่น้องเลขหางเดียวสวยมากครับเนาะ เลขหางเดียว9669ครับ เพิ่นไปจุดธูปได้069ครับ แล้วเพิ่นบอกว่าศูนย์บ่มีค่าเพิ่นเอา เป็น169ครับแต่ว่าเพิ่นมาเขียนให้ คุณนายนี่แล้วเพิ่นมาเจิมป้ายร้านให้นี่96ครับแต่เพิ่นวงกลมไว้น่าจะเป็น096ก็ได้ครับเพิ่นวงกลม
อาจจะเป็นตัวนั่นแหละเนาะ
ครับ ศูนย์อาจจะอยู่ในนี่เนาะครับเนาะ
อาจจะเพราะว่ามันเพชรวงกลมเด้
นี่ ครับเพราะว่า ธรรมดาเพิ่นสิบ่วงไว้เพิ่นต้องเขียนตัวเดียวเนาะ
ที่จริงเพิ่นนั่นอยู่พุ่นแล้วต้อนรับเอาน้ำไปเพิ่นกินเพิ่นยังอยู่พุ่นเรียบร้อยเพิ่นย่างมาย่างมาเพิ่นมาเขียนก่อนนี่ก่อนที่ไปจุดธูปนี่น่ะ
ที่
เพิ่นมาเขียนให้ก่อนว่าอันนี้อันนี้ให้ก่อน
อ๋อ
ตอนนี้เราเรียกว่าปู่สิไปจุดธูปอยู่ในหอปู่ผมยาวก่อนเด้อว่าซั่นเราเขียนตัวนี้ก่อนนี่
โอ้ ที่
วัดไปวันนี้เพราะอะไรมันก็ได้ตัวเดียวกันกับที่เราเขียนให้เฮาก่อน
ครับ
แล้วก็เลยมาเบิ่งมาเบิ่งก่อนกูสิทำลายว่าซั่น ก็เลยเข้าไป
<laughs> อะไรเข้าไปพุ่นที่
แอน ก็เลยฟ้าไป
อ๋อ
อัน ก็เลยฟ้าไปเบิ่ง
ได้ลอตเตอรี่ไว้บ่ล่ะ
บ่ยังว่าพวกเขาเจ้าลอตเตอรี่เต็มอยู่นี่ก็บ่ได้นำเขาเจ้า 1 2เนี่ย เดี๋ยวล่ะเดี๋ยวสิเอาตัวนี้ให้เบิ่ง
โอ้นี่ครับ
เนี่ยเลขถูกแล้ว
069ครับปู่ฤาษีเพิ่นจุดครับจุดที่หอปู่ผมยาวดีเนาะ
เขียนไว้นี่ก่อนเราค่อยไปจุดธูป
โอ้เพิ่นมาเขียนไว้พี่ก่อนมันจึงไปจุดธูป
พากันเขียนพากันเลี้ยงน้ำเอาน้ำไปเลี้ยงเพิ่นไปอีหยังกับเพิ่นเพิ่นเรียบแล้วเพิ่นก็เลยสิไปจุดธูปเพิ่นเลยผ่านมานี้เพิ่นก็เลยมาเขียนตัวนี้ไว้นี่ก่อนเหมือนเพิ่นไปจุดธูปได้ตัวนี้เพิ่นเลยฝากบอกให้ไปถ่ายเอา
อ่ะ อ๋อ ไปจุดธูปเพิ่นได้ออกมาตัวเดียวกับตัวเพิ่นเขียนไว้
ตัวเดียวกัน จังว่าเราโทรมาบอกมึงมาเร็วๆมาเร็วๆก่อนกูสิทำลายมันทิ่มว่าซั่น
ครับครับโอ้ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดครับเรามาเขียนไว้นี่ก่อนปู่ฤาษีเขียนไว้ที่ลาน คุณนายเพิ่นนี่ครับเขียนไว้แล้วบัดนี้เพิ่นยังไปจุดธูปครับ ไปจุดธูปก็ได้ออกมา069เนาะ ครับขอบคุณคุณนายหลายเด้อครับเด้อขอบคุณครับ
นี่เร็วได้รถคนละคันพุ่น
นี่แหละครับท่านผู้ชมมื้อนี้ส พาโชคกับเขามากับ คารวะปู่หลวงปู่พี่บุญครับหลวงปู่ผู้ก่อตั้งบ้านแดงครับกับพอดีกับมาได้ เลข นำโชคครับ ในเลขมงคลไปฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะครับคือ
สมปูผมยาว
096ครับ196 096ครับแล้วก็96ครับ ก็ให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับเด้ออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ พี่น้องถูกใจก็อย่าลืมฝากซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
กล้ามาลงรหัส